เรื่องสิบสองนะชนะเต็มตะเลงเรากระเทยชายหญิงมันทำได้สิ
ใช
สนุก่กันจริงวันลอยกระเทย มาอีกแล้วกระเทยมาอีกแล้ว กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้มาก็หอดบ้านอัมมาลาแล้วขับรถมาจนหัวยองหัวหยุ่งจนบ่อยากเลือความสวยจนสำอางกันรูดออกไปน้ำผ่าปิดปากมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้จะไปไหน
เอ้า ก็ลอยกระเทยไง
ลอยใส่กันละ
อัมมาลานางจะลอยกระเทยบัดนี้
ลอยใส่กะละมังนั่นใช่ไหม
ชุดลอยชุดลอยกระทงพี่น้อง อันนี้ชุดลอยนะคะโดดลงเลย
เอา เอา เอาลิซซี่จับใส่กะละมังแล้วก็ลอยเหรอ
กำลังรับประทานอาหารกันอยู่ค่ะ ไปขอแจมมาจักหน่อย
ไป
ลำวงวันลอยกระเทยลำวงวันลอยก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นี่ลาดที่หัวมันนี่
เราเล็บตาเราเล็บตาแล้วเนาะ
โอ้ยนี่เด้มา สวัสดีจ้า มามามาพี่น้องมากินน้ำกันนะคะ
เอ้ย
นิดหน่อยค่ะ ไม่ได้สวยเลยมาก
สุดลอยกระทงนาง
ว่าเอียงเขาเอิ้นเอียงอะไรนะ
จนลงเบิดหมู่บ่ได้มาจากเถื่อ
เซ็กซี่ขนาด
โอ้ย
นั่นแหละ
ขาจะคือธรรมดำแท้เอื่อยขาจะคือดำแท้
ขาญี่ปุ่น
จะใช้มายั่วไผเดี๋ยวนี้
ปิยุโกะ
ฮะ
จะใช้มายั่วไผ
โอ้ยก็อยู่กับพ้นตัวเองนี่แหละมานำทาง
ถ้าแม่นถ้าแม่นเพิ่นมาตอนยามบางหยานี่เนาะ
ห่วยมันกะแซมด้วยบักหญ้าและยำยาง
เปลี่ยนชื่อ ใส่ซื้อยังไงบัด
เอาอีอีเผาเผาเด้อเฮ้ยมันไปใส่
ไปแล้ว
ฝากกินแล้วก็เผาไป
ก้อย
แซ่บวัดค่ะเซินแซ่บเซินแซ่บเลิศว่ะ
เออมันยังนกมันนะเพิ่นบ่
สบายดีเด้
เอา
อเนาะ
อยู่จากคนแล่นนะ
ปีละเทื่อได้ละกระทงใจจะได้กับรู้ได้ห้ามึง
สิบเลิศนะได้ได้กินข้าวไหม้ป่ามัน
บ่
เชิญ
ลอย
บ่เจ๊อย่าไปยืนใกล้อันเฮือนหลังน่ะได้มันคือโพด
นั่งค่ะ ที่มากินแต่นั่นนี่เอิ้นไปกินเลี้ยงนะ
โอ้ย ถ้าไปกินกันยังว่าวันที่เก้านี่น่าปฏิว่าไอ้ตัวเฮ็ดให้ทาค่ะ
วันที่เก้านี่ก็สิฮุบไปเบิดเฮือนแหล้ว
ไปโลดอ้ายไปโลด
ไปเลี้ยง เต็มที่แล้วเด้อ
โอ้ยกับปุ่นผู้ละจับสองจับกับกินไปนี่แหละเนาะ
โอ้ ย ไม่กินดอก
เว่าละเรื่องกระพูดเนาะพี่น้อง
เอาสัมผัสมาได้ไหมเขาสิสัมผัสหยัง
หัวหิวแล้วค่ะจะเพิ่ม
เอา
หัวหิวแล้วนั่น
สัมภาษณ์อันอยากถามว่าอันผู้แรกนั่นเพิ่นสิเอาผู้หญิงหรือผู้ชายเด
อ๋อ
้
อ๋อทำมาตอบให้นะคะ
สินมันกำลังสุกแล้วสีเขียวบ่ได้
แรกๆก็พอให้มันเป็นแค่เป็นขาออกมากับพ่อนะคะ
เกิดมาจากกับบ่มีขา
เพราะว่าแต่ละมือมันเปื่อยออกมาจากท้องพุ่นมันมันเป็นแค่เป็นขายังไม่ได้หู้
โดย ย่านว่านอนนอนกันสองเท่าแต่ละคืนน่ะปรึกษากันเฮ้ยเขาสิเอาผู้หญิงหรือ
รู้ลูกวะ
มันสุกแล้วเขียวบ่ได้
ผู้ชายก่อน
แนวใดก็ได้ก็ยังว่าขอแต่ให้มันเป็นแข้งเป็นขาออกมา
เขาเจ้าเขาเจ้าได้ลูกเขาเจ้าไปรักลูกใช่เลย
ใช่ว่าดูตักให้เล่าโทษเจ๊
โอ้ยกันละอย่างแล้วก็ตักกิน
เอาเราตักบ่ถึง
เออ
เออนั่นนั่นบ่
เมื่อเราสิตีคู่ตาเพิ่นทำลาย
มาจากลมเลย
บ่
อะไรเนาะ
บ่ได้กินยาคุมตี
อำมาลา คันเราเอาสามเทื่อละไม่เด้อ
อย่าคุ้มนะ มือกินมือบอ
ยาย
จะได้กรอกของผมเสียครับ
มือได้ข้าวก็ลืมกิน
กินเอาน้ำลังบ่
เออฉุกเฉินกินยาคุ้มฉุกเฉินเอา
ระวังมันลอยเด้อ
คอยบ่ยากคอยกินอันเม็ดละเดือนนั่นเด้เม็ดซ้ำกับปั้น
มือนะอีพอล่าเพิ่นหาทั่ว
เจ้าพันได้มาแต่ใจเจ๊
กูสิว่าเพิ่นว่าอีพอล่าไปจกหากระเป๋าเพิ่นบ่ได้มีหายมีแต่อยากคุม
โอ้ย
จุกูหัวอยากตาย
อีหยังคอยกินยาคุมกับสิอายบ่เดี๋ยวนี้นะนอกแนวผู้หญิงเขาก็กินยาคุมแต่ว่า
เจ้า เจ้าต้องเปลี่ยนใหม่เด้อ เจ้าบ่ต้องให้เราพกยาคมนะพาเราไปสีดเอาเข็มละเดือนโลด
ใส่หมวกกันน็อกมันก็เอาบ่อยู่ก็กินยาคุมเสริมน้ำแต่ว่า
บอมันมีแบบฟังเด้
ฟังโอ้ยฟังค่ะ
ฟังแบบนั้น
ฟังค่ะเลยเหรอ
เอากันเจ้าฟังเถอะเนาะ
โอ้ยเข้าใจใช้ห่วง
อย่าไปพังได้ อย่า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 ไปพังเจ้
บ่ฟังเค็มน่ะมันเครื่อง
แบบพังเค็มอ่ะเด้
ไปเฮ็ดห่วงแล้วจะน้อยห่วงเฮียอีกเว้นอีก
เจ๊
เจ้าบ่ต้องคุ้มดอกเอาโลด กะว่าอายุรีบ
เพราะว่าอายุหลายแล้วยังไม่ลูกยาก
ของมันเวแบบมัน
ตอนนี้บ่ได้มีผู้ใดฟัง โทเลกันเรื่องสิมีลูกพี่น้องเอ้ยเอาผัวพันเอาผัวตามเฒ่าบ่ได้เอาผัวยังน้อยคือนางแหล่เนาะ
อย่าเว่า อันใส่ห่วงนะพ่อหลายคนแล้วอันใดลูกนะห่วงรักเฮียนะ
บ่ได้ห่วยหยังเด้อพี่น้องหัวเจซี
บ่ได้เอาผัวยังน้อยคือนางแหล่เฮ้ยเอาผัวตามเฒ่าแต่ย่านมีลูกยาก
เพราะว่า เพราะว่าหัวตามเต่าและลูกจังสิบอกมาเป็นแข้งเป็นขาให้ มันเถ่าแหละอายุชูงแหละ
กระดูกกระบอกคงบ่
อันเนี้ยแต่ยังน้อยใครแน่ แต่ว่ามันเต็มเบิดขุมสวนได้
เฒ่ามาเลยมดลูกกระเปือยบ่เฮ้ย
มงโลด
โอ้ยเจ็บใส่เลยเจ็บ
พูดอะไรแต่สิว่า โยกเลย
อ้าวพอเสี่ยว
ว่าพอได้หัว เอาไปหาพอเจียวแล้วท่าน
กินได้ทีมึนๆแล้วก็มานำกันจะจบกัน
เจซี่
ถือใจพอแล้ว
แสดงว่าสิมามัมกิน
ใจค่ะ
เมื่อมันจะตายเขารออยู่นี่เนาะ
มึงอย่ามาลายนะ
ไม่ได้เวียกได้งานนี่ให้กูกินผู้
เออ
โอ้ยเจ็บ
เดียว
คันมึงมาก่อนกูก็ฉีดเหตุแทน
ในคันเขาคันผัวเมาเลยเมียลุกได้โอ้ยคันเองเมาแล้วใครแน่นอนแกขี้ดังลวนๆเจ้าอยากเห็นอะไรก็เฮ็ดเฮ้ยเฮ้ย
พ่อนะให้เรากินก่อน
สิ่งเมียบแลน
อุ้ยจะมือจีนบนลงตอน
เพิ่นอยากมอมผัวเขา
แล้วหมอนผดแหงแล้ว
กินแตน้ำมันนี่มันจังบ่ได้หยัง
บุเนี่ย คุณแม่นะกำลังหัวแห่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 
น่ะคุณแม่
เรา
หัวได้แต่ไร
เราเมาเรากับบ่ย่านดอกเพราะว่ามื้อนี้เราตักใส่ตะข่ายไว้แล้วเมียเราน่ะ
บ่แม่นเด้อพี่น้องคันเรามีผัวเราแห่งยามคักเราบ่กินซ้ำ
เขาลุก
เออเราบ่ไว้ใจเมียเราเราเอาอันด่างมากันไว้เลยเด้
เจ้าเมียฮิแค่วบัก
วิ่งอินไปชื่อกับน้ำแข็งเลย
ไอ้กาแฟจะไปดูเจ้านะ
สปอร์เราจังใส่ลายนี้มาเนาะ
ใจกุญแจแล้วกันวันเจ้าคือเบาๆหยังกินอย่างเดียวบางแน่ที่ใส่อ่อนนี่ออกมาเดี๋ยวนี้ถ่ายได้หรือบ่ควร
กระเพะโอ้
ร้อยนะ
ย เงินเอ้ย แม่อยากกินข้าวลูกยังมาออกก่อน
ใครสิเอา ถ้าเอาบัตรเถาพุ่นแหละ
ได้ไงเดินนี่ตัวน้องอำมาลา
ใช่
ใจแตกอายุ
ลอยกระทงซุมือเนี่ยเขา
แพง
สามสิบ
บ่ลอยแล้วลอยกระทง
ไปแข่งเขา
เองอะใจแตกอายุสามสิบห้าเฮ้ย
เขายังเลย
สะพอ
ตู้ภาวะใจแตกอายุเท่าได้สิบสี่บ๊อบ
เอาเองใจแตกอายุสิบสี่ปี
อ่าใช่
เจแลเอาผัวใจอายุจักปี
นางเอาพัว
สิบสี่ปี
นางเอาพัวยังน้อยนะนางได้เทอละซองพุ่นบ่ผู้เฒ่าเอาแบบว่าบ่เป็นแขนเป็นขาเองนะ
สี่ปี จะรู้ลูกวะ
สิบสามปีน่ะเพิ่นยังปาเปยไปเล่นน้ำน้องอยู่เพิ่นว่า
โอ้ยยาย
เออสิบสี่ปีเพิ่นเอาผัว
เมื่อไม่ใช่โตดีตีนผัวนี่
ใช้พญาเหลือไปใช้เด้คุณเด้
ใส่ขาแท้ๆใส่แห้งบดีเลยยาต้อง
ว่าแม่นใส่โออิชิบ้านนี่นะ
โอ้ยกูสิกินก็ไม่ได้กิน
จังว่าหัว ใส่โออิชิก็จักจักว่าหัวแถว่า
เอ้ยเอาถ้วยมาแม่มา
กินแต่น้ำมันดอก
มันผดแล้ว
นางก็นางยองยองนางแจบกับไรบ่รู้มัน
บ่ได้ใส่ดอกเจ้ ใส่ทีละหน่อยก็มันหยาบหยาบ เออ มันหยาบ เขาลวกแล้วเขาขึ้นรถ หัวมันขึ้นบ่ทันเนี่ย
ก็ว่าลวกให้เอ้ยลิซี่นี่เลยเนาะค่ะแต่ว่า
คัดไปลวกเฮิงน่ะมันหยาบตีน
ค่อยนั่น
ต้นก็ก้องก้อง
ค่อยว่าค่อยก็อิ่มแล้วล้มเขับท้องค่อยเด้อ
เพราะว่าเราเป็นอยู่แนวนั้นประจ
เออเขาลวกเขาล้วนๆตำลา
บอกใครเอามาแล้วว่าเออเป็นตาหัว
ล้วนเอาแต่น่ะบ่ต้องใส่น้ำ
มันนะค่อยน่ะก็บ่ได้เว้าตลกเลยเออลิก็เว้าธรรมดานี่
ล้วนล้วน
ำก็ใครแน่แล้วก็เห็นนะ
เออคือการก็เข้าไปเบิ่งอีเจ้ยแล้วก็มันออกมา
เขาเอาวงมาในบ้านหัวม่วงนี่ก็ม่วน
แม่นเหรอ มันน่าตลกกว่านั่นเหรอ
มื้อนี้มันอยู่บ้านอะไรเนี่ย
โตคือบ่ไปเลย
โอ้ยมีแต่ผู้เฒ่าเว้ย
เขาว่าม่วนคืออีหยัง
โอ
ค่อยค่อยตล้ก
ยสภาพไปคือกันกับอยู่บ้านอันนี้แล้ว
ค่อยตลกแต่แม่แม่เจ้ยแล้วแม่เจ้ยเหรอเราสุดๆเหรอ
บ้านยังเกาะมันมาว่ะนะ มามาพี่น้ำมากินน้ำกันนะเจ้าค่ะ ที่แรก
มาเด้อพี่น้อง
ได้นะ
หมอลำบ้านอันนี้นะ
พยายามไม่ได้ก็เท่าแล้วก็บ่มีแก้วยำ
โอ้ยว่าแต่อีวันเลยเนาะ
มาไม่น้อย
เพราะอะไรนะเขาว่ามีแต่ผู้เฒ่า
บ่แม่นบ้านนี้
เขาจังบ่ได้ไปไปแต่วันนั่นแล้ว
มาก็บ่ได้ย่างโซ่ความงามจากดีเนาะ
ไปแต่วันนั่นแหละ
ว่าอยู่อุตส่าห์ใจอันจนฟ้าจับ
เจ๊บักแท้เจ๊
ไม่เยียบแล้วสิ
หยุดอย่าย่างไปใกล้ผัวคอยเด้อเด้อถอยห่างๆ
แล้วแม่น
ผัวไผผัวไอ้เด้มึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้อ
ขั้นคอยแม่ขั้นคอยพ่อ เจ้าตั้งแต่กี้คอยก็ได้ผัวยังน้อยแล้ว เออ
เยอะมาไล่พี่มาไล่เงินพี่น้องกันอยู่ใกล้กันบ่เห็นกันเด้อ
นั่นแหละไปพ่อก่อนซะ โอ้ยเองก็ไปกับไปแต่ดำนาตอนนั้น
โอ้ยแสดงว่าบ่ทันได้เกิดตอน
ก็ไปแต่ดำนา
ถ้าแม่นแท้นะเจ๊แลบ่ได้ซ้ำเนาะครูแผนนี่เจ้าเนาะสิ้ได้
โอ ยสันผู้ได้ฮอดสามเอาเทละสามไปสามสอง
เออ นี่ก็เอาเหล้าให้มันมีเอาลูกให้เหล้าให้จักสามคนน่ะซะก่อน
อย่าพาอย่าพาว่าเดี๋ยวบดลูกบ่ค่อยดีปานใด
เรื่องนี้จะคุมคำหนาคำหลัง
อำมาลาละปลาเสร็จเด้นะตัวนั้นเงินน่ะได้ที่เมียน จังน้อยเพราะว่ากระเพาะขึ้นอีกแล้วบ่
บ่ช่วงนี้บ่ค่อยแล้วหัวก็บ่ปวด หายปานฟิตทิ้งคู่มือในซักยาเข้มใหญ่เลยกะ
อืมโพดโพ
ตะกี้นะบ่จักปวดเก่าเมาหัว
เนาะ อืม
บ่เพิ่นถูกยาวันเพิ่นถูกยาเพิ่นได้ยาดี
ตะกี้ปวดเก้ามึงปวด โอ้ยถูกยา
กันมาแถวเพื่อนเฮากับแม่นที่เคยกินข้าวเนาะ
เพิ่นได้
ถูก
มีแต่ออดออดแอดแอด
ยาดีดีทุกโรค
ก็แม่นอยู่ไอ้สิ
จังน้อยพระทัใช้หยาเพราะว่า
ลอยกระทง
อืม
ลอยครอบครัวเราไม่ต้องไปไหนจ้ะ
อ้าวหลายใหญ่ห้าง
เจ็ดเหยียบไป
ลอยครอบครัวเลยบ่
เดี๋ยวก็จังไปเบิ่งตอนร้อยอังโคนโอ้ยร้อยอังโคนร้อยอังร้อยกระทงร้อยกระเทยนะคะมื้อนี้ผู้ใดสิตกน้ำ
เมื่อสิลอยกระโทยกระโทย
ว่าผู้ใดสิตกน้ำ
มาหาน้ำแบบน้ำบ่เย็นมากินนะ
อยู่แถวนี้แล้วแต่มันกันเพิ่นก็ว่าบ่ได้
เห็นว่าก็ออกกล้องก็ออกน้ำลูกน้ำนี่นะก็ไอ้เนาะอืมจักหน่อยมันก็เป็นแข้งเป็นขาเลยเฮ้ยพยายามเข้าไว้
สาเด้
เอาได้สองคนนะบ่
ทำกัน
เมียน้อยอ
พี่เด้อเมียน้อย
ทำการบ้านดูๆเดี๋ยวมันก็เป็นแข้งเป็นขาออกมาดอก
เป็นเมียน้อยของเมียอีก
ก็จะไปหาคุดกบคุดเขียนเลยหาแข้งหาขาน่ะแหละมันจะบ่เป็นแข้งเป็นขาจักเทื่อ
บอกแล้วเขาเห็นเทตีบไดยิน
นะ ฮะ
เอ้ยมันยังน่าเขาเนี่ยว่าเต่าเลยลูกได้มาสิมาสมประกอบส่วน
โอ้ยผู้มีบุญน่ะมันบ่ทันได้มาเกิดนะมันเออ
มันอยู่ใส่เนาะเนาะ
หายากนะเฮ้ยเกิดมานี่สามขาโหลดให้ลูกฉันนะแขวกับสามสิบสองเหลี่ยมโลด
คันอยากได้ลูกนะต้องเอากับเฮาผีอยู่กับเรามันแสกแซงบ่ได้ดอกลูกมันถามมาเกิดเฮา
ลูกฉันน่ะนะ เกิดมากับม้อยโป้งโลด
วาย
อืมก็เสียแบบนั้นโลดเคี้ยวได้แม่นะคะ
เขาจะได้มาอย่าลืมบอกข่อยแล้วข่อยสิพาไปเบิ่งได้
ไปสูตรเลขมาเฮ้ย อย่าลืมไปเอาแป้งโพะแล้วก็ขูดเลข นี่ใกล้สิฮอดวันที่สิบหกเลย
สามขาหรือเท่าไหร่
ช่วงนี้ก็เร่งอยู่เลยค่ะเร่งนะคะเร่งสิมีน้องหึ
อันนี้มันก็สี่แล้วนี่นะ เห็นบ่มันสี่แล้ว
หึ สีใด
สี่ขาแล้ว
สี
มันนี่สามมันสิขาดตัวไหนบัดนี้นะ
เดี๋ยวจังติดตามตอนไปลอยกระทงพี่น้องเอ้ยสิมีการตกน้ำเกิดขึ้นบ่สิผลิตสนนี่แหละลงบัดไปไปลอยกระทงเปลี่ยนชุดไปนะ
โอ้ตกลงจะไปใกล้ๆเด้อ
เนาะ
มือนี่แหละไอ้นะสักคนสิกลับมาไปเลย
บนลงไปเอาเด้อ
นี่แหละฮะสิร้อยอยู่ในหมองอันรีสอร์ทบาวมีนี่แหละค่ะเมื่อนี้ก็หรือว่าสิเศร้าห้องบาวมีเลยบ่เนาะ
ยังบ่ทันได้พอเช่า
ยังเหรอแน่นอน
บ่มี
นอนเล่นท้าซะ
ตูนปุ้มลงไปเมื่อวานก็ว่า
ดิน
เลิกเหรอ
กะกาบ่เติงดิน
โอเคล่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนค่ะบัทันได้เมื่อหลักค่ะหลังจากจบคลิปหลังจากท้ายใหม่ค่ะอือหือ
อ้าวคือสิเมื่อไหวแต่อันนั้นน่ะของก็มา อุ้ย ก็ยังบ่ทันได้สุดจ้ำ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนจากได้กันอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้ลิซซี่ลีโอด้วยนะคะ
โอ้จะแม่นว่าไว้โอ้
ให้มีน้องเร็วๆนะคะอือหือ
เออสาธุ
ให้เป็นแข้งเป็นขาไวๆสบายดีนะ
ข้าวแน่ ข้าวแล้วสบาย
ดี
เมื่อไหร่กูย่านถือตีได้สู้
จะเมื่อจะตื่นจะสู้
อืม แม่นบ่ถึกตีนตบข้างนั้นตบข้างนี้โอ้เจ้า
เอ้าเฮ้ย